เดินออกทางโน้นนะลูกนะได้แล้วคนนึงแล้วไปเลย เอาพร้อมแล้วหนึ่งแถวมาเลยครับมาหมดเลยครับลูก มาเลยมาเลยมาเลย เอาเร็วๆเลยครับ ไปเลยครับมา แบบเอวเลยนะครับ เป็นนักเรียนนะครับจากโรงเรียนบ้านโพนนาดี ในอุปถัมภ์ ขององค์หลวงปู่ศิลา สิริจนฺโทนะครับ ไปให้แม่ด้วยลูกเด้อ ไอติมอยู่หน้าวัดเด้อลูกเด้อ รถไอติมจอดท้ายอยู่ น้องๆโรงเรียนบ้านโพนนาดีถือว่าเป็น หนึ่งในโรงเรียนอุปถัมภ์ขององค์หลวงปู่นะครับได้มาทำความสะอาดปฏิบัติหน้าที่เป็น พลเมืองดีนะครับ ได้มาเก็บขยะช่วยวัดพระธาตุหมื่นหินเป็นประจำทุกครั้งที่มีงานนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าชื่นชม นะครับเป็นลูกหลานหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ท่านเมตตานะครับโดยเฉพาะเด็กๆ เดี๋ยวหลวงปู่จะเลี้ยงน้ำโค้กนะลูก นะครับไปโรงเรียนสะกอน โอ้นักเรียนโรงเรียนนี่มันระยะดีสุดคนครับ พาน้องไปนะลูกพาน้องไปนะไปลูกหลาน พวกเอาลูกเอาหลานนะเด้อครับ ใกล้สิเบิดแล้ว โอ้ คุณนี่มันระยะดีครับโอ้ หลวงปู่เพิ่นมาเองหน่อยครับ คือตุ๊กตา โอ้ เอามาเบิ่งแล้วผู้ใดสิเป็นสส ทาไหวเนี่ย อันนี้ผู้ช่วยพยาบาล นะครับ โอ้นี่ผู้นี้สิเป็นสส ไหวงาม ผู้ใดไหวงามจะได้เป็นคุณครูต่อไป อันผู้สุดท้ายหมู่เลยมันคือลูกพี่เกี้ยแท้ ลูกชายหลวงพ่อเพ ที่ของเราครับ คือ สาธุ เอาพวกเราสาธุพร้อมกันครับสาธุ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ อยากจะ ถวายปัจจัยหรือมีสิ่งของมาถวายหลวงปู่นะครับเดี๋ยวทางคณะพระอาจารย์ จะรับแทนหลวงปู่อยู่ข้างหน้านะครับ โอกาสนี้นะครับผม โอกาสนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านสุภกุลพีอนุศรีได้ถวายบังคม แล้วเพื่อเป็นการเสร็จพิธีในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ ทุกท่านหันหน้าไปทางพระบรม พระฉายาลักษณ์นะครับ ขอกราบอาราธนา ครูบาอาจารย์รับของแท่นหลวงปู่ในเด้อครับ ด้านหน้า ครับผมนี่ เพราะว่า เพื่อเป็นการป้องกันโควิดน้ำเนียน้อยหนึ่งครับผมแล้วก็ญาติโยมจากฝั่งนี้ก็จะได้เรียนออกฝั่งนู้นเลยนะครับจะได้ไม่เป็นการแย่กันนะครับ ที่ลาโลกเล็กน้อยแล้วแล้วพักกันไปหากินไอติมทุกคนเด้อ ครับ ไปเลยลูกได้ ทุกคนมีไอติมลูกแซ่บแซ่บ ผมหลอดได้หน่อยออกก่อน แล้วก็ พี่น้องครับผม เพื่อเป็นการรักษาระเบียบเนาะครับใครที่จะถวาย ใดๆก็เข้ามาตรงนี้ถวายเสร็จแล้วก็เวียนออกทางนี้ได้เลยนะครับฝั่งทางนี้ให้เล็กน้อยออกก่อนนะครับ ขอช่องทาง เดี๋ยวให้พ่อก่อนนะเนาะ อ่ะ บานนี้เนาะพี่น้องเนาะใครมีอะไรจะถวายนี่ยกใส่หัวไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะให้พรก่อนนะครับ อายาป้าถวายนะนางลูกสะกอน ครับรับพรก่อนครับ
สัมภโลกวินิโม โต สัมภสันตังภวัน สัมภเวนะมติกันโต นิพุทโธจตุวังภวสัง ติโย วิวั ชันตุสัพพโลโควินาศตุมา ภวัตวันตรายโยสุขีที ขายุโกภวะอภิวัง เลสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโตธรรมาวันทันติอายุวันโน ขัง ภาลัง
เมื่อถวายของแล้วมาทางนี้แล้วก็มานี่น้ำมนต์หลวงปู่ด้วยครับ จะได้สิ้นน้ำมนต์หลวงปู่สุพนนะครับ อันท่านนี้เป็นทางออกนะครับพี่น้องทางนี้เป็นทางออก ไอเอไปทางคุณนะครับทางนี้เป็นทางออก เสร็จแล้วออกมาทางนี้นะครับ
เข้าซ้ายออกขวาเข้าซ้ายออกไปทางขวา
รับน้ำมนต์แล้วเวียนออกได้เลยครับ อย่าอยู่นานนะครับพี่ๆครับให้รีบๆเวียนออกนะครับ เพื่อให้พี่น้องท่านอื่นได้ ร่วมถวายสักการะหลวงปู่ด้วยนะครับ พอประตูด้านหลังเลยนะครับเด้อ
พี่น้องต่อแถวนะครับอย่าเบียดกัน อย่าเบียดกันนะครับใครที่ถวายเสร็จแล้วเวียนออกไปด้านขวามือได้เลยครับเพื่อจะไปรับน้ำมนต์
ขอความกรุณาทุกท่านอย่าบันทึกวิดีโอนะครับห้ามบันทึกวิดีโอ ถ่ายภาพนิ่งได้แต่ขอความกรุณาอย่าบันทึกวิดีโอนะครับ